สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของนาง Mantanee Nancy ต้องแอบพูดเบาๆ เพราะเราอยู่กันที่ร้านอาหารร้านหนึ่งที่อยุธยานะคะ ด้วยความที่ว่าเราเปิดคลิปแบบเมื่อกี้ทางเข้าใช่ไหมก็เรามาเที่ยวที่อยุธยากันหนึ่งหนึ่งคืนหนึ่งวันนะคะ ก็มาถึงเย็นแล้วก็เลยมากินอาหารกันที่ร้าน The Artist นะคะ ถ้าใครอยากมาก็คือต้องจองก่อนนะ แล้วก็เลือกเมนูอาหารก่อนที่เราจะกินด้วยนู่นนี่นั่น แล้วก็บรรยากาศริมน้ำแบบนี้นะคะ ร้านเขาเพิ่งเปิดตอนเดือน December เองนะคะ เราก็เออเป็น fine dining นิดนึง ก็แบบอาหารก็แบบเป็นอาหารไทยที่น่ากินนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกัน แล้วก็บรรยากาศเห็นแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตาของอาหารกันนะคะว่าคุ้มค่าหรือเปล่า <laughs> ดีไหมนะคะ นี่ตอนนี้อาหารเรามาเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็ดูมีอะไรๆมากเลยนะคะทุกคน อาหารเนี่ยเราสั่งก่อนล่วงหน้านะคะ เขาก็จะโทรมาหาเรานะคะ อันนี้เนื้อวากิวใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อวากิวนะคะ อืม อันนี้ก็กุ้งเผานะคะ
กุ้งนะคะ จะเป็นน้ำจิ้มจะเป็นน้ำ
ขอบคุณค่ะ กุ้งเนี่ยกินมาหลายวันแล้วนะคะ นี่เป็นของคุณแม่นะคุณแม่อยากกินนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มของเขา อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อันนี้คือไหลบัวต้ม
อันนั้นจะเป็นต้ม
ต้มไหลบัวใช่ไหมคะ
ต้มไหลบัวปลาสลิด
ค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะ อืม
ตอนนี้หมูสับนึ่งปลาเค็มค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราได้สั่งเมื่อกี้อะไรเพิ่มไหมนะคะ
เอ่
เอาพริกแห้งพริกแกงอะไรใช่
อ ใช่ค่ะจะมีเอ่ออะไรนะ
อ่า เดี๋ยวขอเมนูเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะ เหมือนจะน้อยไปอะค่ะ
ได้
ขอบคุณค่ะ คนตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ ซึ่งเรามาพักกันที่นี่นะคะ ศาลาอยุธยาจ้า ศาลาอยุธยานะคะ อ่า ไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าไปเช็คอินกันก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณนะ เดี๋ยวนะคะพี่แป๊บนึงอินแล้วนะคะ เราก็จะเจอเป็นแกลเลอรี่แบบนี้นะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวมาเดินชมห้องแกลเลอรี่ของเขานิดนึงนะคะ ก็รูปภาพก็จะมีที่มาที่ไปนะคะ อย่างเช่นน้องคนนี้ก็คนระบายวาดภาพมาโน่นนี่นั่นนะอ่าเปิดนะคะ นี่คือเปิดเลยค่ะ เปิดเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ คือวิวแล้วริมน้ำอาหารเห็นปะวัดนั้นไงที่เราเห็นตะกี้ไงแม่ เราจะได้วิวนั้น แล้วนี่นะคะ คือบรรยากาศของโรงแรม สวยเหมือนที่เราเห็นมาใน Instagram เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ นี่สวยงามมาก ไปค่ะเดี๋ยวรอเช็คอินแล้วเดี๋ยวเราเข้าห้องพักกันนะคะทุกคน
เราจะมีน้ำดื่มให้นะคะเป็นฝาขวดด้านบนขวดแก้วนะคะฟรีแล้วก็ชากาแฟแบบซองชงเองฟรี
นี่นะคะห้องของ
ผลไม้ในบนเตียงทานได้เลยนะคะ แล้วก็ขนมมินิบาร์ในตู้เย็นจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ มีโหมด Wi-Fi อยู่ด้านใต้ทีวีทั้งหมดเลยนะคะ
นี่คือห้องของเรานะคะสำหรับนอนสามคน นี่นะคะ แต่ไฮไลท์ก็คือสระว่ายน้ำที่แบบเซ็กซี่แบบนี้นะคะ อืม และนี่คือเป็นห้องอาบน้ำนะคะแปรงฟัน อือฮึนี่นะคะแบบเปิดไฟห้องคลี่หน่อยสิคะ ความศาลาอยุธยานะคะทุกคน แล้วนี่ก็คือวิวนะคะ rooftop ด้านบนที่เราต้องการจะไปคือเขาปิดนะคะ เราก็เลยมานั่งตรงที่เป็นร้านอาหารแทนนะคะ ก็เอาแบบกลางคืนวิวกลางคืนมาฝาก เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราก็มากินอาหารเช้าที่นี่กันอยู่แล้วนะ วิวดีไปอีกนะคะทุกคน นี่
Good morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สองที่อยุธยานะคะ ก็เดี๋ยวพามาเดินรอบๆบริเวณที่พักหน่อยหนึ่งอันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งเราก็แน่นอนไม่ลืมที่จะเก็บภาพแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แต่ตัวดิฉันเองไม่ได้แบบว่าจะได้ถ่ายรูปเยอะนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราแบบอ้วนขึ้นไงเราก็แบบไม่ได้อยากถ่ายเยอะ แต่บรรยากาศของรวมๆของที่พักแล้วก็คือดีนะคะ เราจ่ายที่พักไปเนี่ยรู้สึกว่าจะ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะสำหรับ สาม คน รวมอาหารเช้าแล้วอาหารเช้าก็คือดีมากนะคะ อันนี้คือบริเวณที่เราจะมากินอาหารเช้ากันนะคะ ก็มาเก็บรูปแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาทานอาหารเช้านะคะ เอามุมนี้มาฝากอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งเราได้ถ่ายกันตอนกลางคืนแล้วใช่ไหมอ่าเดินสวยๆถ่ายรูปหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ และหลังจากนี้ไปค่ะ เราไปรับประทานอาหารเช้ากันจ้าทุกคน
คนตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกาเจ็ดโมงห้าสิบประมาณนั้นนะคะเราก็มากินอาหารเช้าก็เลยกินอาหารเช้าแบบเช้าตรู่มาก เพราะว่าเราอยากได้วิวตรงนี้เรากลัวว่าเดี๋ยวคนมันจะเยอะนะคะ แต่ก็จริงอยากดื่มกาแฟแล้วหิวข้าวยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารเช้าของเรานะคะ เราจองที่พักแบบรวม breakfast แบบสามคนนะคะ อืมเดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารเช้าแต่เดี๋ยวอวยยศที่นอนก่อน ที่นอนเขาใช้ที่นอนดีนะ นอนหลับแบบฝันดี แม่นอนหลับฝันไม่ดีใช่ไหมแต่เรานอนหลับฝันดีนะคะสำหรับเราก็คือเรานอนเตียงเสริมแต่ก็ได้เบาะเบอะอะไรแบบดี
ไม่นอนนอนหลับสบายฝันดี ไม่ได้ฝัน
อืม นั่นแหละ ก็หลับฝันดีอย่างที่บอก เดี๋ยวเรามาดูอืมหน้าตาของอาหารเช้ากันนะคะ
อ่าตอนนี้อาหารเช้าก็มาแล้วนะคะ เราก็เอาเก็บบรรยากาศแบบโดยรวมมาฝากหน่อยนะคะ ตอนที่อาหารเช้าแบบเต็มโต๊ะกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ อาหารเช้าต้องบอกว่าดีมากอร่อยมากนะคะ เต็มโต๊ะเลยนะคะ ซึ่งจริงๆโต๊ะเนี้ยเขาให้นั่งแค่สองคน แต่เราก็อยากนั่งสามคนเพราะว่าเราอยากจะได้แบบวิวที่สวยๆนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะนันจ่ายที่พักเนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อย บาท เพราะว่านันมาจองที่พักแบบโครงการเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็เลยทำให้เราประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ ที่ศาลาอยุธยาเนี่ยเรามีโครงการแบบนี้ได้ด้วยนะคะ คือโครงการเที่ยวด้วยกัน อืม นั่นแหละ ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์สปอนเซอร์อะไรนะ กับช่องน้อยๆของเราเนี่ย แต่เราอยากจะบอกเพื่อนว่าเผื่อว่ามีโปรแกรมที่จะมาเที่ยวกัน ก็ลองใช้โครงการเที่ยวด้วยกันนะคะ เพราะว่าหลายโรงแรมเลยที่เขามาร่วมโครงการ แล้วเราก็ประหยัดกระเป๋าเราไปใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ที่พักที่แบบสวยๆที่เราต้องการนะคะ ก็ใช้โอกาสอันเนี้ยที่มาถึงให้ให้มันได้คุ้มอ่ะ เออ นั่นแหละค่ะ ก็เราก็ได้ใช้นะคะทุกคน
ทุกคนตอนนี้เราจะออกจากโรงแรมศาลาอยุธยา แล้วก็ไปไหว้พระกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีอะไรที่ทำอีก แต่ที่อย่างหนึ่งที่จะไม่ลืมก็คือซื้อของฝากนะคะ เราจะซื้อโรตีสายไหมกลับไปทานกันนะคะ แล้วว่าถ้าใครเฮ้ยคนนี้ใส่ชุดเดิมเมื่อวานใส่แป๊บนึงไงแก ฉันยังไม่ได้ถ่ายรูป และด้วยความที่ชุดที่เอามาเนี่ยก็คือมันไม่ได้เรียบร้อยไง แล้วเราอยากจะไปไหว้พระใช่ไหมเราก็ต้องกลับมาใส่ชุดนี้นะคะ แต่สะบัดแล้วไม่เหม็นค่ะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวไปทำ day สองกันที่อยุธยาด้วยกันนะจ๊ะ ไปกันเลย ทุกคนหลังจากที่เราออกเช็คเอาท์มาจากศาลาอยุธยาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปวัดมหาธาตุกัน เมื่อกี้ก่อนที่จะออกมาใช่ไหมเขาเขาก็จะมีแบบแกลเลอรี่ที่ขายที่ขายรูปของน้องๆที่อยู่มาจากมูลนิธิที่ลาดกระบังอะนะคะ น้องๆที่แบบเป็นเด็กที่ไม่มีพ่อแม่แล้วแบบพิการอะไรเงี้ย ถ้าใครมาพักที่นี่อยากจะแบบทำบุญทำทานอะไรอย่างงี้ก็สามารถซื้อรูปของน้องๆไปได้นะ แล้วบังเอิญเราได้เจอน้องๆได้เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ แล้วก็วิดีโอแบบกรุบกริบด้านนี้นะคะ ก็คือรู้สึกดีนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้ทำบุญกับ เด็กบ้านพักสงเคราะห์อะไรประมาณนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปวัดกันนะคะ ซึ่งวิวอยู่ขวามือแหละนี่ โอเค เดี๋ยวทนร้อนกันนิดนะคะ เพื่อเพื่อเราเองเราอยากทำบุญนะคะทุกคนอ่ะค่ะยูเทิร์น
อีกสามร้อยเมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สี่แล้ววิ่งต่อไปบนซอยชีกุล
ไปค่ะไปกันเลย ตอนนี้นะคะหลังจากจอดรถแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาก่อนเที่ยงนิดเดียวเองนะคะ เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุ ซึ่งอันนี้เป็นซากปรักหักพังที่เป็นของเหมือนเศียรพระพุทธรูปอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่ยังไม่ได้อ่านประวัตินะ เราคิดว่า เราคิดว่าคนไทยน่าจะรู้ว่ามันเกิดจากการที่ปรักหักพังก่อนที่พม่ามาตีอยุธยาประมาณนั้นนะ คิดเอาเอง แต่คิดได้เนี่ยเราก็เรียนมาในประวัตินะคะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ห้ามขึ้นไปนะคะ ให้เคารพกฎด้วย เราก็เคารพกฎแต่งตัวแบบสุภาพนะคะ กับการที่มาที่วัด ร่มรื่นนะคะ เวลานี้ไม่ร้อนนะ ถ้าใครมาเวลานี้แนะนำว่ามันแบบ มันไม่ได้ร้อนมากนะ นี่นะ Oh my god นิงแป๊บนึงมาถ่ายรูปให้หน่อย นี่นะคะ เศียรพระพุทธรูป ซึ่งเขาตกตกมาได้ไง เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า เศียรพระพุทธรูปหินทรายนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่เหลือแต่ส่วนเศียร หลังจากที่เราไปไหว้พระกันมานะคะ เราก็แวะมาตรงนี้นะคะ คือเราอยู่ที่ร้านโบราณนะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศก็ดีนะ นี่ ก็เดี๋ยวเข้ามาดื่มกาแฟกาแฟกันนะคะ อยู่หน้าวัดเอ่อราชบูรณะ หรือว่า สวัสดีค่ะ นั่งด้านในด้านในมีแอร์ไหมคะ
มีจ้ะ
อ๋อด้านโน้นอ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวดูข้างใน อ่าโอเค อันนี้อาหารพื้นเมืองขนมพื้นเมือง
อ่าตอนนี้ต้องขออนุญาตใช้เสียงไว้ตัวเองนะคะ เพราะว่าที่คาเฟ่เนี่ยเพลงจะค่อนข้างเสียงดังมากๆเลย เราก็ซื้อขนมไปรับประทานกันนะคะ ขนมก็คืออร่อยมาก ร้านสวยขนมอร่อย มีความวินเทจ มีมุมถ่ายรูป อวยยศค่ะร้านโบราณร้านนี้ ถ้าใครมาไหว้พระที่พระนครศรีอยุธยานะคะ แวะมาได้เลย ถ้าใครเป็นคนที่ชอบกินขนมสายวินเทจ สายถ่ายรูปสายคาเฟ่ ร้านนี้เหมาะกับคุณมากๆเลยค่ะ ร้านสวยพนักงานก็โอเคนะ พนักงานเยอะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสั่งออกไปก็ออกเร็วค่ะ อืม ดีงามนะจ๊ะ
ทุกคนขนมอร่อยมาก ใช่ไหมคะหนูไอติมโบราณใช่ค่ะของพี่ค่ะ ขนมอันนี้อร่อยมากนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้
เป็นเค้กฝอยทอง
เค้กฝอยทองมะพร้าวใช่ไหมอร่อยมาก แล้วก็นี่คือไอติมโบราณนะคะ ทุกคนชุดเล็กขอบคุณค่ะน้องนี่นะคะน่ากินมาก แล้วก็วุ้นเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วใช่ไหมเอาให้ดูอีกนิดนึงอร่อยนะ อืม ดีอวยยศได้นะคะ แล้วก็ใช้โครงการห้าสิบไหมอะไรนะ
คนละครึ่ง
คนละครึ่งได้ด้วยแก เออ นะ ก็ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ตะลุยกินกันเลยนะคะ อืม บ้านนี้มีความวินเทจมากอะทุกคน คือตอนนี้จะเดินเข้าห้องน้ำใช่ไหม แล้วดูดูทุกคนเขาน่าจะแบบ ยังไม่เสร็จอะคือเขาต่อไปฉันว่าเขาน่าจะเปิดร้านขายของโบราณนะคะ คือแบบสุดปังมากแก นะคะ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำว่าอุ้ยมีถาดโบราณด้วย ปังปุริเย่มาก